สี่ลัคนาราศีเตรียมเฮได้เลยค่ะ เพราะว่าดวงปังรับทรัพย์หลังดาวพุธย้ายนะคะ ในเดือนนี้ดาวย้ายหลายดวงซะด้วยนะ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องดวงแบบนี้นะคะ ดวงใครเป็นยังไงเนี่ยต้องติดตามคลิปจากทางสยามดวงนะคะ สำหรับดาวพุธที่จะย้ายเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ สิบเก้า กันยายนค่ะ แล้วก็ย้ายไปได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีในทางโหราศาสตร์ถือว่าดีมากนะคะ ส่งผลยังไง ดาวพุธย้ายสู่ราศีกันเป็นมหาอุดแปลว่าสูงส่ง เป็นเกษตรก็แปลว่ามั่นคง เพราะฉะนั้นเรื่องการค้าขายทางโซเชียลไลฟ์สดจัดโปรนะคะ การจัดโปรโมชั่นต่างๆ การเจรจาต่างๆ ค้าขายได้แล้วได้เงินด้วยค่ะ โดยเฉพาะคนเกิดลัคนาราศีมิถุนและลัคนาราศีกันนะคะ สองราศีแรกเด่นๆมาวินเลย เพราะว่ามีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีของคุณ ลัคนาราศีที่สามคือลัคนาราศีสิงห์ค่ะ แก้วดูแล้วเนี่ยดาวพุธย้ายครั้งนี้นะคะ จะมีเงินมีโชค มีลาภ มีช่องทางในการค้าขายค่ะ และลัคนาราศีที่สี่นะคะ ลัคนาราศีพิจิกค่ะ จะมีโชคลาภมีข่าวดีนะคะ แต่ว่าคนเกิดลัคนาพิจิก คุณต้องระวังเรื่องเอกสารนิติกรรมต่างๆ อย่าไปค้ำประกันใคร ต้องพูดให้ดี พูดให้เพราะนะคะ พูดดี พูดเพราะก็จะเป็นมงคล แต่ถ้าไปปากหาเรื่องแล้วก็โชคลาภหดหายนะ เตือนไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทั้งสี่ราศีนี้นะคะ ใช้สีผึ้ง สีผึ้งมงคลทาปากสีปากสักหน่อยก่อนออกจากบ้านก่อนเจรจากับลูกค้านะคะ จะได้มีโชคดีหลังจากดาวพุธย้ายราศีค่ะ